นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัยในจังหวัดอ่างทอง พบสถานการณ์ดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาค่ะ พร้อมกับเยียวยาช่วยเหลือประชาชน บริเวณศูนย์สภากาชาดไทย เวชภาเฉลิมพระเกียรติหมู่เก้าตำบลบางจากอำเภอวิเศษชัยชาญ นายชวนินทร์วงศ์สถิตจิรการ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้ให้การต้อนรับนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะ ในโอกาสลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัยในจังหวัดอ่างทอง นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวนะคะ ว่าวันนี้ปริมาณน้ำน้อยลงเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา แต่ยังคงไม่ประมาท ยังคงเตรียมดูแลประชาชนและบริหารจัดการน้ำค่ะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะก็ได้ดำเนินการเรื่องของการป้องกันและบริหารจัดการน้ำท่วมแบบครบวงจรเอาไว้แล้วเมื่อมีโอกาสกลับมาปฏิบัติงานในครั้งนี้ก็จะเร่งรัดนะคะ และนำสิ่งที่เคยได้เตรียมเอาไว้มาปฏิบัติ ทั้งอุปกรณ์ เครื่องจักร รวมทั้งการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบ และการเยียวยาประชาชน ที่ยอมให้ใช้ที่ดินเป็นที่รับน้ำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ในทันทีค่ะ และในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรียังได้รับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำในพื้นที่จากผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง พร้อมกับมอบถุงยังชีพให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลบางจักจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ชุด ก่อนที่จะลงเรือเพื่อเยี่ยมเยียนประชาชนที่บ้านเรือนอาศัยอยู่ริมแม่น้ำน้อย และได้รับผลกระทบจากน้ำที่เอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่จำนวน ห้า หลังคาเรือน